สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพูดถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว เพราะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวสำคัญสำคัญที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายนะคะ แน่นอนว่าดาวสำคัญนั้นย่อมส่งผลในเรื่องดีอิทธิพลด้านบวกต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเตือนค่ะ เราจะมาบอกกล่าวกัน ว่าภัยใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้หาวิธีป้องกัน ได้หาวิธีหลีกเลี่ยง อย่าพยายามให้เกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะคะ คุณได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวพระศุกร์อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาสู่เรือนกัมมะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้รับโอกาสใหญ่ทางการงานค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือไม่เช่นนั้น ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเรียน การสอบ การแข่งขัน และการทำงานในแง่มุมต่างๆ ก็จะมีเหตุการณ์รุดหน้าอย่างดีค่ะ แต่สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในช่วงนี้นะคะเพราะแม้ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะมีแต่ข้อดี ทุกเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะดวงชะตาของคุณยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ นั่นก็คือดาวมฤตยูและดาวพระพฤหัสบดี ที่ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ประกอบกันกับดาวพระเสาร์ที่ยังโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาอยู่ด้วย ชาวลัคนาราศีตุลคะ ประการแรกสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือ เรื่องของการทะเลาะวิวาทการมีปัญหากับบุคคลในครอบครัวค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรถอยหลังหรือที่เรียกว่าโคจรพักองศา เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีปัญหาและความขัดแย้งกับสมาชิกในครอบครัว ไม่เช่นนั้นก็จะมีญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือป่วยไข้ไม่สบาย คนใกล้ชิดคนที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานอยู่ด้วยตลอดเวลานั้นอาจจะไม่สามารถที่จะเกื้อกูลคุณได้ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ว่าเป็นญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเท่านั้น อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน คนที่อยู่ทีมเดียวกัน มีโอกาสที่เขาจะไม่ได้สนับสนุนผลักดันตัวคุณแล้ว เนี่ยแหละค่ะ เป็นอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลัง ประกอบกันนั้นนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีตกอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมและความเจริญก้าวหน้า ก็จะเป็นจังหวะที่สอดคล้องกันกับดาวพระเสาร์ที่กำลังโคจรถอยหลังอยู่ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ การแสดงความคิดเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน ทัศนคติไม่เหมือนกัน มุมมองกันคนละมุมมอง หรืออาจจะมีปัญหาในแง่มุมของสุขภาพอย่างที่สมัยได้กล่าวมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะประพฤติปฏิบัติอะไร ก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ควรจะมีความยุติธรรม ควรจะมีศีลมีจริยธรรม และไม่ควรที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งสีเทานะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะนั้น หากคุณได้ไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมาย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ตัวคุณนั้นจะถูกเล่นงานได้ง่ายมากๆ หรืออาจจะมีเรื่องราวของความเสียหายหรือคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย เป็นปัญหาด้านการเงินการทองค่ะซึ่งสิ่งนี้นะคะ ประการนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องพึงระมัดระวังให้มาก อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากภายในครอบครัวคุณ หรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมีสภาวะของความติดขัดความเดือดร้อนทางการเงิน แล้วเขาอาจจะต้องเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ มาพึ่งพาคุณในระยะนี้ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้คุณเกิดความอึดอัดและลำบากใจ ปฏิเสธก็ไม่ได้จะพูดว่าช่วยก็พูดได้ไม่เต็มปากไม่เต็มคำ ความอึดอัดใจความกังวลใจมันยังมีเกิดขึ้นภายในจิตใจของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองมันมีโอกาสที่จะเจอกับรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉิน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัว ใช้จ่ายเงินไปกับคนใกล้ตัว ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวตุลจะต้องไปแบกภาระบางอย่างของเขา เข้ามาเป็นภาระของคุณเอง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความขี้สงสาร หรือการเอ็นดูใครบางคน ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดปัญหาหรือเกิดความทุกข์ใจได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังซึ่งมันต่อเนื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนั่นก็คือคำพูดคำจาจากใครบางคนที่เขามาผูกมัดหรือให้สัญญิงสัญญากับคุณนะคะอย่าพึ่งตกลงปลงใจเชื่อแม้ว่าเขาจะบอกว่าหยิบยืมเงินไปวันนี้จะคืนไม่กี่วันภายในอาทิตย์นี้คุณก็อย่าเพิ่งเชื่อตามนั้นนะคะขอให้เผื่อใจไว้เลยมันอาจจะไม่เป็นตามนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะคลาดเคลื่อนมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเกิดการปวดหัวหรือกังวลใจเกี่ยวกับเงินก้อนนั้นที่คุณได้จ่ายไปค่ะ และมันก็อาจจะมีประเด็นลุกลามมาถึงเรื่องผิดใจกับคนใกล้ตัว เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดกันไว้ ก็อาจจะมีการโต้เถียง ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลนะคะ อาจจะต้องแบกรับปัญหาหรือเจอกับสภาวะของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปดั่งใจคิดค่ะ มีเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่คุณจะต้องคอยแก้ ที่คุณจะต้องรับมืออย่างกระทันหันนั่นเอง ลำดับต่อมานะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงนี้ คือเรื่องคำพูดที่มาบั่นทอนจิตใจของคุณค่ะ ในจุดจุดนี้นะคะ สมัยก็ไม่สามารถที่จะกล่าวได้ว่าคำพูดเหล่านั้นจะกระทบจิตใจของคุณมากหรือน้อย เพียงแต่อยากจะบอกจะเตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้ค่ะว่า หากคุณจะเริ่มทำอะไรหรือลงมือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ และถ้าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากพอนะคะ เมื่อได้ยินคำพูดที่มาบั่นทอน คำพูดที่มากระทบจิตใจ ขอให้คุณมีสติค่ะให้คุณมองเลยว่าประประการแรกเขาเหล่านั้นมีเจตนาที่ดีหรือไม่ ถ้าเป็นเจตนาของความเป็นห่วง เจตนาหวังดี ชาวลัคนาราศีตุลก็อย่าเพิ่งหงุดหงิด อย่าเพิ่งอารมณ์เสีย อย่าเพิ่งหัวร้อนไปค่ะ ก็ขอให้รับฟัง ลองฟังคำพูดที่เขาพูดเตือนพูดบอกมา แต่ถ้าเจตนาคำพูดของคนคนนั้นไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่หวังดี หรือเป็นห่วงเป็นใยคุณเลย ก็อย่าไปใส่ใจค่ะ และไม่ควรที่จะโต้เถียงกลับไป ควรที่จะวางตัวนิ่ง วางตัวเฉย ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลมีปัญหาหรือความอึดอัดใจใดๆเข้ามานะคะ ก็ขอให้มันเป็นคำพูดที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านออกไปก็แล้วกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลแม้ว่าคำพูดที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจของคุณทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ หรือหมดกำลังใจในตัวเอง อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราค่ะ เราจะรับเอาคำพูดเหล่านั้นเข้ามาใส่ใจเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าชาวตุลไม่ได้รับมันมาใส่ใจ มันก็จะไม่เกิดเรื่องราวหรือเกิดความอึดอัดใจ แต่ถ้าคุณรับมาแน่นอนมันก็กระทบต่อความรู้สึกของคุณนะคะและประการหนึ่งที่สมัยก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลให้ทราบไว้ว่า ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะลงมือทำนั้นคุณทำด้วยความมั่นใจและตั้งใจจริง เชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้มีความแน่วแน่มีความมุ่งมั่น ก็ขอให้คุณลองดูค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่มันจะผิดหรือถูกนะคะการตัดสินใจของคนเรา การตัดสินใจของตัวเราถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้ว่าเราได้ลองไปแล้ว มันไม่สำเร็จก็อย่าไปเสียใจค่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่ลอง อย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ และชาวลัคนาราศีตุลพยายามสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะสุดท้ายทุกการกระทำของเราเราก็ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบ ไม่ใช่คนอื่นที่จะเข้ามาร่วมรับผิดชอบ หากชาวลัคนาราศีตุลคิดได้แบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณลุยเดินหน้า และทำทุกอย่างตามความฝันของตัวเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ